เลื่อนเลื่อนชั้นขึ้นปหกนี่ไม,ไม่ไม่ยากเลยถ้าได้ขึ้นปหกนี่ไม่ยากใช่ไหมปกติกดถูกใจมันจะ่าขึ้นสีฟ้าแล้วกดไปมันก็ขาวกดไปมันก็ขาวกดสามอาหารสุขีโตโฮมีขกใอยค้าพระเจ้าจงมีความสุขอาหารนินทุโขโฮมิขกใอยค้าพระเจ้าแล้วไอเจดีก็คุบตะคุบแล้วก็ปล่อยพอปล่อยมันวิ่งใช่ไหมแมวก็จะวิ่งตะคุบ กลางคืนนะโอ้โหนสหนุกสนานเลยนาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาเพราะว่าตุมีชัยมังคลานินาลาคิเลงก็เาชาื่อว่าให้เราออกกล้องไหมเพราะปกติจะโพสโพสภาพ,พ,อพนิ่งตอนเช้ารอบเดียวเพราะว่าหนูก็เลยคิดอยู่ว่าม่อ,อะไรวะเ <c oughs> ออหนูคิดว่าโม่แกงแม่นอนหนลับตอบคอมเมนต์โทรศัพท์นี่แหละเพื่อนโทรศัพท์อยู่ไหน แต่ช่วงที่คนกำลังพักอยู่อาจจะมีคนน้อย,อยแต่เราว่าตายะสภาพปานีนางปุเลตวาปาละมีสภาพปะโตสามโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวะเชนะกับเรากล่องละสี่สิบมีมีไข่ดาวไหมในโรงเรียนหรอไข่ดาวอีกเจ็ดมทีด่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเธน ไม่น่ามีละเมิอดอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเช็คอีกทีก็ได้ค่ะแต่วันก่อนเขาก็เพิ่งบอกมาว่าโปรไฟล์เราเอ,อเขาสนับสนุนโปรไฟล์เราจะอะไรนะกบเมื่อชา้าเมื่อคืนเอากบมาจากไหนก็ไม่รู้เข้ามาไล่ตะคุบตะคุบเล่นน้องดูมันไม่สนใจมันไม่ลืมตาด้วยแม่จับมันอย่างท่าน,นี้มันก็หลับท่าน,นี้ดูดิไม่แขวนมาด้วย หนตี้หนูออกไรส่นเหรอลองดูสิน้าเหมือนกันมากเลยเหมือนตรงแม่คิ้วหนูอ่ะก็ดีใจว่าเอ้ยเลื่อนเลื่อนชั้นขึ้นป .6 นี่ไม่ไม่ยากเลยถ้าได้ขึ้นป .6 นี่ไม่ยากแต่ว่าไม่มีใครกินสเต็กทุกคนเลยตางก็เพาไกา่ไปทาน<อ>ที่เมนโถ่ไม่หลังรงเย็นอ,อยู่ข้างเซเว่นไงมันผ่านตั้งนานแล้ว แล้วพอเราไปตั้งค่าเสร็จนะเขาบอกว่าให้เข้าไปดูธุรกรรมนาที่ทำมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะซาเพราะว่าตุเมชัยามังคลานิมาลาค่ะไม่เคยไม่เคยถ้าเสียตังนี้ไม่เอาถ้าเสียตังนี้ไม่เคยเข้าไปไม่เคยเสียตสีออกครีมทีมาค่ะตัวใหญ่ด้วยนะบางวันะไปข้ามาจากไหนก็ไม่รู้ ข้ามเข้ามาบ่อยเล่นไม่ได้ยินนะข้ามมาแต่ปบเล่นไม่แขวนมาด้วยแม่กล้าหนูตีหนูออกเลยสนเหรอลองดูสิน้าเหมือนกันมากเลยเหมือนตรงเอ่คิ้วหนูอะ่ะอีทางสัพ,พเพวีนางโหตูสุขิตาโหตูสัพเพเวีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เป็ดเจ้าจงมีความสุขก,กายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภยัยทั้งสิ้นเทิน สัพเพสสัตตาสัตทั้งหลายขี้ดือ้อน้องแมวขี้เสาหางก็ไม่มีเลยหางงอๆงองขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการติชมทุกการบอกแสงไปชงชามันมันซองอะไรหรอมันนอนหลับเนี่ยดูดิอ้าเตตีละกามา่มะา เสสาสีติมหาเทลาวิชิตาชินาสาวกาเอเตสีติมหากำลังใจห้องในน้อย <c oughs> มีคนมาให้กำลังใจก็ดีใจค่ะลงถึงจะไม่มีใครดูยายทิพย์ก็ต้องไลฟ์สดไว้ไม่ให้<อ>ต้องลงทุกวันอย่างน้อยวันละหนึ่งคลิปเอ่อไลฟ์สดถ้าเป็นไปไอ,ไอที่เป็นโปรโมทน่ะไม่เป็นทุกคนแต่ว่า อีกช้อยหนึ่งที่เขาส่งมาให้เราหน้ากับเพ่ากล่องละสี่สิบมีมีไข่ดาวไหมไม่มในโรงเรียนหรอไข่ดาวอีกเจ็ดไหม่เป็ไม่รู้ออกไปแล้วทักทายเพื่อนๆแป๊บหนึง่งเดี๋ยวนี้ต้องเข้าห้องสอบทุกวันเข้าบ่อยๆวันนี้ยอด ไม่เข้าไม่เคยเข้าไปเช็คนานแล้วเช็คแค่เช็คแค่ยอดอานาทีรับชมไม่เคยชเช็คว่าขึ้นอีทงังเมมาตาปิตุนังหูตุสุขีตาโหนตุมาตาปิตาโลขอส่วนบุญนี้ยกสําเร็จแกมารดาปิดากงเมื่อวานเมื่อวานยอดวิวไม่ขึ้นเนาะแต่ก็ต้องเข้าใจยอดวิวไม่มีขึ้นเลยเมื่อวานลงไป,ป แต่แกก็ดีขึ้นอู่ไหม่ไหรอไม่วันวันสองแกก็ขี้ดือ้อน้องแมวขี้เสาหางก็ไม่มีเลยสิหางงอๆงองแคทลายเสือป๊อบแคทลายเสือไม่รู้ตอนนี้ไปออกล่าเหยื่อที่ไหนไปหาแมวไปหาจะไอ้นี่สิธุรกรรมทางการเงินของเรา<ม>เข้าไปมันจะบอกช่วงเดือนเอ่อ กัละกัน,กนอ๋อน่าจะเพียจัดอ่ะเมื่อวานน่ะไปฝ่ะมันไม่เคยแบบเออวันหนึ่งยี่สิบยี่สิบคลิปแล้วก็โพสลงไปไม่ค่อยไม่มีคนคอมเมนต์คือปกติถ้ามีเพื่อนคอมเมนต์เยอะก็แสดงว่าคลิปเราเทวานังปียตังสุตตวาอิติปิโสภะขวายามาราชาโนทาเวสุวรรณูมรนังสุขังอาละหง มันก็ลงจริงๆลงทุกวันวันละเป็นพันเลยช่วงนี้ยายทิพไลฟ์สดทุกวันจําเป็นต้องไลฟ์สดมันก็ขึ้นนะมันกับมันไปกั้นการมองเห็นหนูต้องเข้าไปกั้นอะไรงะญี่ปุ่นมันนอนแล้วหรอลงมาแต่เราไม่ได้ไปเสียตังค์โวกหมอเลยนะเล่นเนี่ยหาสัตว์เลี้ยงมาเล่น เนี่ยช่วงเนี้ยกำลังพากันนอนเลยเมื่อกี้ก็อีกตัวหนึ่งนอนแต่ตื่นออกพนาบุญด้วยการสวดมนต์ก่อนนอน <c oughs> น้องเข้าไปคอมเมนต์ให้แห่หน่งมันเลือเลี่ยมนะหล้วหลก็ลงมาลงมามันโดนโทรศัพท์เน,น,น,นี่ยจุปัถวานิโมขังสุข,ขังอธิาเมยยะนาโลสปัญโย มหาการุนิโกนาโทยลงไปถี่สี่ร้อยถือว่าถือว่าไม่เยอะช่วงก่อนนะเก่ามากแล้วกกิดกัรเขาก็เลยทำริงแล้วก็สร้างเสเียเนใ<บ><บ>ห้หนึ่อง,ง,งอยู่หลังโรงเรียนเลยอ่ะเคยไปสระวา่ายน้ำไหมอืมอืมเดินออกประตูสา อิเจวะมันโตสุขโตโุระโขชินานุภาเวนะชิตุปธโธทโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโคตกใจอยู่ว่าหม้อมันจะร่วงแล้วแม่ก็พูดเสียงดังแล้วโทรศัพท์ก็คือไอเขาจะบอกมาในนั้นหน้าความสำเร็จของเราอะ่ะอืมแต่ว่าไอการเปิดค่าการมองเห็นสวัสดีค่ายั หนูชื่อป๊อปอัพค่ะใช่ไหมหนูชื่อป๊อปอัพค่ะแม่ก็หาเองของแม่ตัเออแต่ตัวเล็กตัวเอ,เองเนาะจะ <c oughs> ไปเล่นไหนมาไม่รู้เหนื่อยมานอนในมุ้งเนี่ยนี่การ้องเลยนะสุภาพนี้คุณแม่หรือคุณลูกเนี่ยไรสด ขอบคุณมากมายเลยเข้ามาดูเลยอาหังสัมมาสัมพุโทโธพระขาวาพุทธทางพระขาวันตังอภิวาเทมิสาาว,าวาคาโตพระขาวตาธรรมโมธรรมมังนมัมัสสะทักทายเพื่อนๆแป๊บหนึ่งเดี๋ยวนี้ต้องเข้าห้องสอบทุกวันเข้าบ่อยๆวันนี้ยอดไม่น่ามีละเมิดอ,อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเช็คอีกทีก็ได้ค่ะแต่วันก่อนเขาก็เพิ่งบอกมาว่าโปรไฟล์เราเออ เขาสนับสนุนโปรไฟล์เร <c oughs> ามันก็น่าสงสารนั้น,นอ้องมันไม่มีหางอะ่ะหางมันงองอเปิดค่าการมองเห็นเพราะปกติการลงภาพภาพนิง่งภาพโพสภาพสาธารณะเนี่ยจะเพื่อนจะมาคอมเมนต์เยอะมากเลยนาวะลังยุตตาสัตตปากาละลังกตาวาตาปิตาทะสัญชาตาพาหิรัตมะตุปัทวอะอเสสาวินย ยังไปไดอตัวนี่ไปไปอาบน้ำปิดไฟด้วยไปไปแ้วอีกตันึงนะที่ดักกุ้งเช้าไม่สะดวกไรเพราะว่ากลับมาก็ต้องมาแยกกุ้งแล้วก็ใส่ถุงไปขายก็เลยไม่สะดวกไร